นรูปปั้นก่อนไปถ้ำปิวเด้อทุกคนเด้อ ก่อนขึ้นไปถ้ำปิว เพิ่นปั้นได้อารมณ์ขนาดทุกคน เบิ่งแหม คน เฮาจะเห็น ทุกคนเห็นบ่ บ่ถ้าซูมก็ได้เนาะ น่าจะบ่เห็นอยู่กล้องนะ ระหว่างทางเดินทางด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ทุกคน เพิ่นจะมีหลุมฝังศพของผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำปิวนี้ แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนย้ายมาทุกคนตามนี้เลย สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองคำเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่กลับมาจากเมืองแปก เมืองแปกก็คืออยู่โพนสวรรค์นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องลี่อยู่เมืองคำแล้วทุกคน น้องลี่สิพาพี่ๆ FC มาถ้ำปิวเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่ถ้าผู้ใดได้มาเชียงขวางหรือว่าได้มาเมืองคำนี่อย่าลืมมาถ้ำนี้เด้อทุกคนเด้อ ทุกคนเห็นอันรูปปั้นด้านหลังของน้องลี่นี่บ่ ที่เป็นรูปปั้นอุ้มเด็กน้อยอยู่ทุกคน อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นรูปปั้นหยัง แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอนุสรณ์ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ ถ้ำนี่นะทุกคน เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำปิว หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ำ 374 ชีวิตเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งความเป็นมาละเอียดแท้ๆ น้องลี่กะบ่ได้ฮู้หลายเด้อทุกคนเด้อ ฮู้มาคร่าวๆ เท่าที่คนพื้นที่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ เพิ่นบอกว่าสมัยแต่กี้หั้นนะทุกคน มีคนหรือว่าชาวบ้านชาวเมืองอยู่แถวนี้ เพิ่นได้ไปลี้สงครามอยู่ถ้ำนี้ทุกคน ถ้ำปิวนี่แหละเนาะ 374 คนทุกคน หลังจากที่ไปลี้อยู่ในหั้นเนาะ ในช่วงสงคราม คนเพิ่นก็จะไปลี้อยู่ในถ้ำในป่าทุกคนเนาะ แล้วทีนี้ไปลี้อยู่หั้นละ เพิ่นสงครามหั้นนะ เพิ่นยิงลูกศร <laughs> ยิงลูกศรไฟจำนวนสี่ลูกเข้าไปในถ้ำหั้นทุกคน แล้วก็เลยเฮ็ดว่าคนที่อยู่ในถ้ำหั้นทุกคนเลยเนาะ จนขึ้นชื่อถ้ำ 374 ศพเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นสิขึ้นไป พามาเบิ่งอันนี้ก่อน <laughs> เบิ่งแหม กระบองน่ะ แม่ห้อยอยู่นี่กะแม่นในนี้น่ะ โอ้ ผู้ใดมาก็ต้องระมัดระวังเด้อเด้ นี่ นี่ อันนี้น่ะ อย่าได้ไปแตะมันเด็ดขาดทุกคน มันเป็นบ้งอัน เป็นบ้งหาน แตะนี่ละแม่นสิคันสุดๆ เลยตัวนี้น่ะเนาะ ไป เดี๋ยวน้องลี่สิพาขึ้นไปด้านเทิงกันทุกคน โอ้ คิดมาแล้วก็น่าเศร้าเนาะทุกคนเนาะ ดีแล้วที่เกิดมาในยุคนี้ และย่างมาอีกน้อยนึงทุกคน เพิ่นก็จะมีประวัติให้เฮาอ่านอยู่นี่ทุกคน เดี๋ยวน้องลี่สิพาเบิ่งคร่าวๆเด้อ สมัยนี้ถ้ำเพิ่นก็จะเป็นแนวนี้แล้วทุกคน เป็นป่าแนวนี้ละ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องลี่คือกันที่ได้มาเนาะ ตามมาเบิ่ง นี่ ประวัติ อันนี้ เล้าข้าวหล่อพันธุ์แบบดั้งเดิม ที่โอบไปด้วยขี้ควาย เฮ้ย อยู่ไสตัวนี้ ถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งใกล้ๆ อันนี้โอบไปด้วยขี้ควายทุกคน ป้อมเวรยามของผู้รับผิดชอบ อันนี้ผู้ใดมาก็มาอ่านเอาได้เด้อทุกคนเด้อ นี่มาเบิ่งรูปภาพสมัยก่อน วิธีขนส่งในเมื่อก่อน ในวิธีขนส่งของชาวเมืองแถวนี้ในเมื่อก่อนทุกคนก็จะเป็นขี่ม้าเนาะ แล้วก็เดินเท้าทุกคนเนาะ อยู่อันเชียงขวางนี่สิมีสงครามอินโดจีน นี่ การถิ่มระเบิดถล่ม ไป เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเถิงพู้นเลยเนาะทุกคน ตอนนี้มานี่กะตอน 4 โมงแล้วทุกคน 4 โมงแลงละ เพราะว่าน้องลี่ออกมาจากโพนสวรรค์ หรือว่าออกมาจากเมืองแปกหั้นกะ ซั่วสิมาฮอดนี่ฝนตก แล้วกะเกิดอุบัติเหตุคือที่พี่ FC เห็นหั้นแหละ กะยังนุ่งชุดเก่าอยู่ทุกคน บ่ต้องแปลกเด้อว่าเป็นหยังคือนุ่งเสื้อตัวนี้ตลอด ซี้นะ เอาเสื้อแขนยาวมาผืนเดียว โอ้ กะสิมีลำธารแบบนี้ไหลแบบนี้เลยทุกคน ระหว่างทางเดินที่เฮาย่างขึ้นไป ทุกคน เฮาจะเห็น ทุกคนเห็นบ่ บ่ถ้าซูมก็ได้เนาะ น่าจะบ่เห็นอยู่กล้องนะ ระหว่างทางเดินทางด้านนี้ แล้วกะด้านนี้ทุกคน เพิ่นจะมีหลุมฝังศพของผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำปิวนี้ แต่ละบ่อน แต่ละบ่อนย้ายมาทุกคนตามนี้เลยเนาะ ทั้งหมดกะน่าจะประมาณ 374 หลุมตามที่คนได้เสียชีวิตอยู่ในถ้ำปิว ตอนสงครามหั้นเนาะ นี่เบิ่งทางขึ้น ผู้ใดมาก็ระมัดระวังนี่เด้อทุกคน บ่ค่อยมีคนเด้อเพราะว่าน้องลี่มานี่ค่ำละ ทุกๆเทื่อ ทุกๆปีเนาะเพิ่นจะจัดงานขึ้นในทุกๆวันทุกๆเดือน11ใน น้องลี่บ่จื่อวันที่น่าจะเป็นวันที่18 19ขึ้นไปหาวันที่20ปลายเนี่ยทุกคนน้องลี่บ่แน่ใจ คนที่มานี่เพิ่นก็จะมักแบบ ก่อขี้หิน ก่อขี้หินตั้งขึ้นกับบ่ฮู้ว่าย้อนหยัง
นะ
ตอนนี้มาฮอดปากถ้ำแล้วทุกคน ผู้ใดที่มาก็ระมัดระวังนี่เด้อเพราะว่าด้านนี้น่ะจะเป็นเหว เป็นผาแบบสูงเติบทุกคน ไป โอ้เดี๋ยวมีสาวต่างชาติเพิ่นก็มา ตอนนี้มาฮอดปากถ้ำแล้วทุกคน เห็นคนมาแล้วก็ไคแด่ ทางลงมันทางนั้นวะ โอ้มาฮอดละ
Alright, we've made it. Looks like you found the cave.
แต่ว่า
Yeah. Yeah, on the side.
มาก็จะเห็นแต่ประมาณนี้ทุกคนจะบ่เห็น เพิ่นจะบ่มีไฟเข้าไปเด้อเนาะ มีบ่ มืดเลย
It was
เพิ่นก็ย้าน
mountain compared to the Anti-China War. There was a village or a temple
บ่ฮู้ว่าเป็น คนอื่นสิเป็นบ่เข้ามานี่แล้วรู้สึกว่าขิวควันไฟ หรือว่าเป็นน้ำควัน ก้อนหินจะดำๆแนวนี้ทุกคนบ่ฮู้ว่าผลมาจากอันที่เพิ่นยิงลงมาหั่นบ่
In the second Indochina War back in 1958, the British took a wagon from Long Island to Hacking down the valley.
บ่กล้าเข้าไปในหลาย ประมาณนี้ทุกคน ถ้ำปิวนี่ แล้วคนที่มาเพิ่นก็จะแบบ อันนี้บ่ฮู้ว่าย้อนหยัง เพิ่นจะแบบกองขี้หินเป็นกองเป็นกองแนวนี้ไว้แหม เบิ่งน้องลี่ก็สิกองนะ เพิ่นกองก็สิกองก่อน อันนี้บางคนเพิ่นบอกว่าสาเหตุที่กองอันนี้หั้น ย้อนว่า หมายความว่าเราได้มาฮอดแล้ว อีหยังประมาณนี้นะทุกคน ถ้าผู้ใดที่เข้าไปเลิกเท่าใดละกองไว้หั้นกะ หมายความว่าเราได้ไปฮอดหั้นแล้ว
สวัสดี
สบายดี <laughs> นี่ กองละ ไป ถ้ามีไฟเข้าไปคือสิคักทุกคน อันนี้บ่มี แล้วน้องลี่ก็เป็นคนที่แบบ บ่ค่อยมักเที่ยวในถ้ำหลาย เป็นคนที่ย้านถ้ำนะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ถึงแบบที่มีไฟเข้าไปก็บ่กล้าเข้าไปอยู่ดีนะทุกคน แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บอกว่าที่ก่อขึ้นแบบนี้ ย้อนเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่เสียชีวิตในถ้ำนี้ ถ้าหากถ้ำใดที่บ่ได้มีการเสียชีวิตเลย เพิ่นจะแบบก่อขึ้นเพื่อแบบค้ำถ้ำไว้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นค้ำถ้ำไว้เพื่อบ่ให้ถ้ำมันล่ม หรือว่าทุกคนเห็นบ่ บางบ่อนหั้นน่ะจะมีแบบมีหินที่ยองอยู่ ซึ่งมันบ่เป็นตาอยู่ แต่มันก็อยู่ย้อนมีคนเอาไม้หรือว่าเอาหินไปค้ำไว้ทุกคน อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ากันมาเนาะ นี่มาเบิ่งอ่านประวัติ โศกนาฏกรรมถ้ำปิว ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1968 เครื่องบินของอเมริกาได้ยิงลูกศรไฟเข้าในถ้ำปิว อันได้ อันได้เฮ็ดให้ผู้คนที่อยู่ในถ้ำนี้เสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะ แบบเทื่อเดียวหัน 374 ชีวิตเลยทุกคน ในวันที่ 27 พฤศจิกายนเอ้ย อัน โอ้ เสียชีวิตในวันที่ 24 เนาะทุกคนในปี 1968 แล้วบัดนี้ทุกๆวันที่ 24 พฤศจิกหรือว่าทุกๆวันที่ 24 เดือน 11 ของทุกๆปีเพิ่นจะมีการแบบไว้อาลัยถึงดวงวิญญาณพ่อแม่ประชาชนผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำนี้ทุกคน โอ้ ได้มาฮอดแล้วเด้อเนาะ ไป เดี๋ยวสิลงกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำละ อ้ายฝรั่งเพิ่นก็ได้ลงไปละเมื่อกี้นี้ทุกคน ไป ทางขึ้นจะอยู่เบื้องซ้าย ทางลงจะอยู่เบื้องขวาเด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดขึ้นด้านนี้ บอกเลยว่ามีหอบ เพราะว่ามันค่อนข้างชัน ด้านขึ้นถ้ามันจะเป็นเพียงทุกคน ด้านลงนี้อยากชันหน่อยนึง ผู้ใดที่อยากมาก็มาได้เด้อทุกคน อุ้ย อันนี้เป็นแมงหยัง นี่ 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 อุ้ย อย่าไปใกล้มันนะ เราไม่ได้รู้จักมัน ผู้ใดที่หากมีแผนอยากมา มาในช่วงงานบุญที่เพิ่นจัดขึ้นก็ได้เด้อทุกคนเด้อ เพิ่นจะจัดขึ้นทุกๆปี ในวันที่ 24 พฤศจิก หรือว่า 24 เดือน 11 ทุกคน ในถ้ำปิวนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตในถ้ำนี้เนาะทุกคนเนาะ น้องลี่ก็ได้มาฮอดแล้วเด้อ นี่ได้ลงมาฮอดแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรูปปั้นด้านหลังของน้องลี่ก่อนจบคลิปเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นรูปปั้นก่อนไปถ้ำปิวเด้อทุกคนเด้อ ก่อนขึ้นไปถ้ำปิว เพิ่นปั้นได้อารมณ์ขนาดทุกคนเบิ่งแมเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ ท้ายคลิปนี้กับพี่ๆ FC ผู้ใดที่อยากมาหรือว่าได้มาเชียงขวางแล้วก็อย่าลืมมาถ้ำปิวเด้อทุกคนเด้อ ถ้ำปิวอยู่เชียงขวาง อยู่เมืองคำเนาะ บ่ได้ไกลจากตัวเมืองหลาย ขี่มาบึดเดียวทุกคนมาฮอดเลยเนาะ แต่ว่าชวนหมู่ชวนคู่มานำเด้อ เพราะว่าคนบ่ค่อยหลายทุกคนเนาะ ชวนหมู่มานำ จึงบ่เปรี้ยวคืออ้ายฝรั่งผู้เมื่อกี้นี้เพิ่นก็ย้านคือกันเด้เพิ่นเข้าไปไหนละเพิ่นก็เหลียวเบิ่งเฮาอยู่ถ้าเฮาเข้าไป <laughs> เพิ่นก็ย่างไปอีกเฮาออกมาเพิ่นก็ออกมาเพราะว่ามันในถ้ำบ่มีไฟทุกคนเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จึงได้กับพาพี่ FC กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ดีเด้อเนาะบ๊ายบาย